แอฟ ทักษอรเห็นยังตกใจ พัฒนาการความสวยต้นหอม ศกุนตลา ละมุนมากไม่ต่างจากนางเอกเกาหลีวัย 45 ปี เป็นอีกหนึ่งดีเจที่ไม่ได้มีดีแค่คารม แต่ยังสวยด้วยตลกด้วย สำหรับดีเจต้นหอม ศกุนตลา ซึ่งถ้าใครที่ติดตามอินสตาแกรมอยู่ ก็จะรู้ว่าเจ้าตัวมีลุคสวยแบบจึ้งๆ มาให้เห็นกันอยู่เป็นประจำ บางวันก็เป็นสาวเซ็กซี่ บางวันก็เป็นสาวหวาน บางวันก็สุภาพสุขุมแบบ working woman ลุคไหนก็ปังหมดล่าสุด ดีเจต้นหอมกลับมาพร้อมกับลุคสวยสะบัดอีกครั้ง โดยคราวนี้มาในลุคฉ่ำๆ เขียนคิ้วตรง เขียน dolly eye และทำผมปล่อยปอยด้านหน้า มองไปมองมานึกว่าสาวเกาหลีที่ไหน แม้จะ keep ลุคสวยอยู่แต่ก็แอบติดตลก เพราะดีเจต้นหอมเผยชื่อเกาหลีของตัวเองว่า คันตงฮี ทำเอาชาวเน็ตฮาสนั่น เอ๊ะ ชื่อแม่แปลกๆนะขณะที่เพื่อนๆในวงการแห่แซวกันยกใหญ่ แน่นอนว่าเพื่อนรักอย่างบอยพิษณุก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาแซวว่ากี่แอปบอกมา ซึ่งดีเจต้นหอมก็ตอบกลับไปทันควันว่าตบปาก ส่วนแอฟ ทักษอรก็เข้ามาชมว่านางเอกเกาหลีเรื่องอะไรคะ สวยมาก ด้านดีเจต้นหอมตอบกลับไปว่า เจ้าหญิงกิมจิบิขนมปังถือว่าเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยและเก่งที่ผ่านเรื่องราวความรักมามากมายอีกคน สำหรับดีเจต้นหอม ศกุนตลา ที่ไม่ว่าจะเจอมากี่ครั้ง เจ็บในรักมากี่หน แต่ต้นหอมก็สตรอง ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง โดยมีน้องปกป้องลูกชาย และเหล่าเพื่อนสนิทของต้นหอม คอยอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจให้เสมอโดยล่าสุดสาวต้นหอมยอมรับและเปิดใจในรายการถึงรักครั้งล่าสุด พร้อมบอกเหตุผลที่เลิกกันเป็นเพราะอะไรแฟนคนล่าสุดเขาอายุน้อย และด้วยความที่เขาเป็นคนต่างชาติด้วย ทำให้ความคิดของเขามันดันไกลจากเรา ซึ่งเรารู้สึกว่าเราก็เจ๋งแล้วนะ แต่พอคุยกับเขา เรากลายเป็นคนโง่ไปเลย ยกตัวอย่างเช่น เขาถามเราว่าแฟนที่ดีคืออะไร หอมก็ตอบกลับไปว่าฉันไม่นอกใจนะ แต่เขาบอกกลับมาว่าการไม่นอกใจคือพื้นฐานของชีวิตคู่ และมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เวลาเขาสั่งอาหารมา เขาก็ถามว่าเรากินไหม หอมก็ตอบกลับไปว่าถามทำไม ถ้ากินเดี๋ยวก็จะตักเอง เขาตอบกลับมาว่าถามเพื่อให้รู้ว่าเขาแคร์ คือเขาเบอร์นั้นไปแล้ว ก่อนที่เขาจะทำเรื่องออกจากเมืองไทยไป เขาก็กำลังดูว่าเราจะสามารถเป็นเหมือนบ้านที่นี่ให้กับเขาได้ไหมแต่ต้นหอมเองกลับดีไม่ทันทำให้เขาได้เห็น เขาก็เลยตัดสินใจไป แต่หอมมองว่ารักครั้งนี้เป็นความทรงจำที่ดีมากๆนะ เป็นบทเรียนที่ดีมาก ที่คอยสอนให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เพอร์เฟกต์อย่างที่เราคิดเลย